สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตวัยรุ่นวัยทำงาน by Arm นะครับ ผมอาร์มเองครับ และนี่คือ EP ที่ 20 ที่เราจะมาคุยเรื่องที่เรียกได้ว่า เป็นปัญหาโลกแตกที่สุดของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้นะครับ ทุกคนเคยเจอสถานการณ์นี้ไหมครับกำลังนั่งชิวๆอยู่ดีๆ เพื่อนสนิทก็เดินเข้ามาพร้อมสีหน้าจริงจัง แล้วพูดว่า แก ยืมเงินหน่อยดิ วินาทีนั้น หัวใจของเราก็เหมือนมีสองซี่ครับ ซีกหนึ่งบอกว่า โธ่เพื่อนเราลำบาก ต้องช่วยดิ แต่อีกซีกหนึ่งก็กระซิบว่า เฮ้ย ถ้าให้แล้วมันไม่คืนล่ะ จะไปทวงยังไง กลัวเสียเพื่อนชะมัด มันคือวินาทีแห่งการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ มันไม่ใช่แค่การตัดสินใจว่าจะให้เงินไปเท่าไหร่ แต่มันคือการตัดสินใจว่าจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ยังไงนั่นเองครับ ใช่ครับ ปัญหานี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องเงิน แต่มันมีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ วันนี้อาร์มจะมาคุยเรื่องนี้แบบหมดเปลือกเลยครับ เราจะมาหาทางออกไปด้วยกันว่า ถ้าเพื่อนยืมเงินเราควรทำยังไงดี แล้วจะทำยังไงให้ไม่เสียทั้งเงิน และไม่เสียเพื่อน ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลยครับ
หนี้ที่มองไม่เห็นแต่รู้สึกได้ เราต้องยอมรับก่อนว่าการยืมเงินระหว่างเพื่อนเนี่ยมันต่างจากการยืมเงินจากธนาคารอย่างโดยสิ้นเชิงนะครับ ธนาคารมีกฎมีสัญญา มีดอกเบี้ย มีการทวงถามที่ชัดเจน แต่กับเพื่อนนะครับ ทุกอย่างมันจะถูกห่อหุ้มไว้ด้วยคำว่ามิตรภาพครับ มันเป็นหนี้ที่ไม่มีเอกสาร แต่มีผลทางใจที่ยิ่งใหญ่มากครับ ผมเคยเจอมากับตัวเลยครับ ตอนสมัยเรียนเพื่อนสนิทคนหนึ่งยืมเงินผมไปจำนวนหนึ่ง ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ เพราะเป็นเพื่อนรักกันมาก แล้วก็นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของความวุ่นวายก็เกิดขึ้นครับ หลังจากนั้นไม่นาน เงินที่เคยอยู่ในกระเป๋าผมก็หายไป ส่วนความสัมพันธ์ของเราก็เริ่มมีรอยร้าวครับ ผมเริ่มรู้สึกอาอักอวนใจที่จะทวงครับ <laughs> มันเหมือนกันเรากำลังเล่นเกมทายใจอยู่ครับ จะทวงยังไงให้ดูไม่น่าเกลียด จะพูดว่าถึงกำหนดแล้วนะ แบบตรงๆดีไหม หรือจะแกล้งๆโพสต์บ่นในโซเชียล สุดท้ายก็กลายเป็นผมที่ต้องแบกความรู้สึกอึดอัดไว้คนเดียว เพื่อนผมก็ดูเหมือนจะหลบหน้า และทุกครั้งที่เราเจอกัน บรรยากาศมันก็ดูแปลกๆไปหมดครับ นี่แหละครับคือปัญหาของหนี้เพื่อน ที่ไม่ใช่เรื่องเงินเท่านั้น แต่มันคือเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจพังทลายลงได้โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว มันเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดจริง ๆ นะครับ ลองนึกภาพดูสิครับว่า วันหนึ่งเราต้องมานั่งเช็คโซเชียลของเพื่อนว่า เข้าไปเที่ยวไหน ซื้อของอะไรใหม่หรือเปล่า หรือแม้แต่การเจอกันในกลุ่มเพื่อน แล้วต้องแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น เพื่อจะได้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงิน มันเหมือนมีช้างอยู่ในห้องที่เราสองคนต้องแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น และนั่นแหละครับ คือการกัดกร่อนมิตรภาพที่แท้จริง
กลยุทธ์จัดการหนี้เพื่อนแบบนักการเงินครับ ไม่ต้องกังวลครับ ในฐานะนักวิเคราะห์การเงินที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วนะครับ ผมมีกลยุทธ์มาแนะนำครับ 1ครับก็คือวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนอย่างกับ SWOT analysis เลยนะครับ ก่อนที่เราจะควักเงินให้เพื่อน เราลองคิดดูสักนิดครับ เพื่อนเรายืมไปทำอะไร ถ้าเป็นเรื่องฉุกเฉินจริง ๆ นะครับ เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าเทอมที่ค้างจ่าย หรือค่าซ่อมรถที่จำเป็นเพื่อไปทำงาน อันเนี้ยก็น่าเห็นใจครับ เราควรให้ความช่วยเหลือ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็น เช่น ค่าบัตรคอนเสิร์ตที่กำลังจะมาถึง ค่าโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ หรือค่าเที่ยวทริปต่างจังหวัด อันนี้เราต้องคิดหนักแล้วนะครับ เราต้องแยกให้ออกครับว่า ความต้องการกับความจำเป็นคืออะไร และที่สำคัญคือต้องดูประวัติการเงินของเพื่อนด้วยนะครับ ว่าเพื่อนเราเป็นคนใช้เงินเก่งไหม หรือเป็นคนที่มีปัญหาการเงินอยู่บ่อยๆ หรือเปล่า การวิเคราะห์แบบนี้จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล และไม่ใช้อารมณ์ครับ 2. ตั้งสติแล้วคุยกันอย่างตรงไปตรงมาครับ ถ้าเราไม่มีเงินให้จริง ๆ อย่าโกหกนะครับ การโกหกจะทำให้อีกฝ่ายเสียความรู้สึกยิ่งกว่า ให้เราพูดอย่างตรงไปตรงมาครับ ลองให้เหตุผลที่สมเหตุสมผลครับ และที่สำคัญคือต้องทำด้วยสีหน้าที่จริงใจด้วยนะครับ สำหรับกรณีปฏิเสธครับ ลองใช้ประโยคเหล่านี้ครับ แก ตอนนี้เราก็มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวเยอะเลย ช่วยไม่ได้จริง ๆ นะ ขอโทษด้วยนะ หรือเราอยากช่วยนะ แต่ตอนนี้สภาพคล่องทางการเงินเราไม่ค่อยดีเลย การพูดแบบนี้จะทำให้เพื่อนเข้าใจ และไม่รู้สึกว่าเราใจร้ายจนเกินไปครับสำหรับกรณีที่ช่วยได้แค่บางส่วน ให้บอกเพื่อนไปเลยครับว่า เราพอจะช่วยได้แค่นี้จริง ๆ นะ แล้วบอกจำนวนเงินที่เราช่วยได้ไปเลยนะครับ 3ครับก็คือให้ในจำนวนที่เราพร้อมจะให้ฟรีครับ หลักการสำคัญของผมก็คือ ถ้าให้เพื่อนยืม ให้คิดว่าเรากำลังให้ฟรี ถ้าเพื่อนคืนก็ดีไปครับ แต่ถ้าไม่คืนเราก็จะไม่เสียดายครับ สมมุติว่าเรามีเงินให้ได้แค่ 500 บาท แต่เพื่อนขอ 1,000 บาท เราอาจจะบอกไปว่า แกเราช่วยได้แค่ 500 นะ ถือเป็นของขวัญให้แกเลย วิธีนี้จะทำให้เราไม่เครียด และเพื่อนก็ซาบซึ้งใจครับ การให้แบบนี้ไม่ได้ทำลายความสัมพันธ์นะครับ แต่มันจะทำให้เราเห็นคุณค่าของมิตรภาพจริง ๆ และในทางกลับกันถ้าเราให้ยืมเงินไปแล้วเพื่อนยังไม่คืน เราก็จะไม่ต้องไปทวงถามให้เสียความรู้สึกครับ 4 ครับ เปลี่ยนจากการให้เงินเป็นให้ความช่วยเหลืออื่นแทนครับ บางครั้งเพื่อนไม่ได้ต้องการแค่เงินนะครับ แต่ต้องการทางออกครับ ถ้าเพื่อนยืมเงินไปจ่ายค่าเช่าหอพัก เราอาจจะเสนอให้ช่วยหาห้องเช่าใหม่ที่ถูกกว่านี้ก็ได้ หรือถ้าเพื่อนยืมไปจ่ายหนี้บัตรเครดิต เราอาจจะช่วยเพื่อนทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ก็ได้ครับ การช่วยเหลือแบบนี้อาจจะดีกว่าการให้เงินตรงๆซะอีกนะ เพราะนอกจากจะช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้ว ยังช่วยให้เพื่อนสามารถจัดการการเงินของตัวเองได้ในระยะยาวด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนจะเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจ เราอาจจะเสนอให้ช่วยวิเคราะห์แผนธุรกิจให้แทน หรือพาไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับ
5. ถ้ายืมเงินจำนวนมากให้ทำสัญญาอย่างเป็นทางการครับสำหรับเงินก้อนใหญ่ที่กระทบเงินเก็บของเราจริง ๆ เราต้องมีความชัดเจนครับ ผมแนะนำให้ทำสัญญาแบบง่ายๆครับ เช่น เขียนในกระดาษหรือแม้แต่ใช้แอปจดบันทึก โดยระบุให้ชัดเจนว่ายืมเท่าไหร่ คืนเมื่อไหร่ หรือจะให้ดีกว่านั้นก็ใช้ระบบการโอนเงินผ่านแอปธนาคาร แล้วพิมพ์เหตุผลในการโอนไว้เลยก็ได้ครับ มันอาจจะดูไม่เป็นเพื่อนนะ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันช่วยรักษาเพื่อนเราไว้ได้ในระยะยาวครับ เพราะว่าการทำแบบนี้ไม่ใช่เพราะเราไม่ไว้ใจเพื่อนนะครับ แต่เป็นการช่วยปกป้องความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ครับ วิธีการทำสัญญาแบบไม่เป็นทางการนะครับ ลองใช้ประโยคเหล่านี้ครับ แก เรามาจดกันไว้หน่อยนะว่ายืมเท่าไหร่ จะได้จำได้ง่าย ๆ หรือเดี๋ยวเราโอนให้แล้วกันนะ แกก็ลองบันทึกไว้ในมือถือก็ได้ การทำแบบนี้จะดูเป็นเรื่องเป็นราวแต่ไม่ถึงกับเป็นทางการจนเกินไปครับ
จากประสบการณ์ตรงสู่ทางออกที่ดีที่สุดครับ ตอนที่ผมเจอเรื่องเพื่อนยืมเงินครั้งแรก ผมรู้สึกแย่มากๆครับ สุดท้ายเงินที่ให้ยืมไปก็ได้คืนมาครับ แต่ผมต้องทวงอยู่หลายรอบ ซึ่งระหว่างนั้นความสัมพันธ์ของเราก็เริ่มไม่เหมือนเดิมครับ จากที่เคยคุยกันได้ทุกเรื่อง ก็เริ่มคุยกันน้อยลง เพราะต่างฝ่ายต่างรู้สึกอึดอัดครับ ผมก็ได้เรียนรู้ว่า เงินกับเพื่อนควรจะแยกกันให้ชัดเจนครับ จากนั้นครับผมก็เริ่มใช้กฎเหล็กของตัวเองครับ ถ้าเพื่อนมาขอยืมเงิน ผมจะวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนเสมอ และถ้าตัดสินใจให้ยืม ผมจะให้ในจำนวนที่ไม่เดือดร้อนตัวเองครับ และพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า อันนี้ให้ฟรีนะ ถ้าคืนได้ก็ดี และผมก็มีอีกเรื่องที่อยากเล่าครับ มีเพื่อนคนหนึ่งมาขอยืมเงินผมเพื่อเอาไปลงทุนในธุรกิจใหม่ ผมไม่ได้ให้เงินไปครับ แต่ผมเสนอตัวไปนั่งฟังและให้คำปรึกษาเรื่องการวางแผนการเงินกับเขาแทนครับ ซึ่งสุดท้ายเพื่อนผมก็ตัดสินใจไม่ลงทุนในธุรกิจนั้นครับ เพราะผมได้ช่วยให้เขาเห็นถึงความเสี่ยงต่างๆ เขาขอบคุณผมมากครับ แล้วเราก็สนิทกันมากขึ้นกว่าเดิมอีก มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากครับ ที่ได้ช่วยเพื่อนในแบบที่เราถนัด และมิตรภาพของเราก็แน่นแฟ้นขึ้นไปอีก สุดท้ายนี้ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์ไม่ใช่จำนวนเงินที่ให้ยืมได้ครับ แต่คือความเข้าใจและความจริงใจ การที่เราปฏิเสธอย่างมีเหตุผล หรือให้ความช่วยเหลือในรูปแบบอื่น ก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ใช่เพื่อนที่ดีครับ ตรงกันข้าม มันทำให้ความสัมพันธ์ของเราแข็งแรงขึ้นต่างหากครับ จำไว้นะครับเพื่อนๆ เงินที่ให้เพื่อนยืมอาจจะกลับมาเป็นหนี้ที่ไร้ดอกเบี้ย แต่เป็นหนี้ใจที่เราต้องทวงคืนครับ อย่าให้เรื่องเงินมาทำลายมิตรภาพของเรานะครับ ขอให้ทุกคนกล้าที่จะพูด กล้าที่จะตัดสินใจ และกล้าที่จะรักษาทั้งเงินในกระเป๋า และความสัมพันธ์ไว้ด้วยกัน ถ้าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ผมรออ่านอยู่นะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องชีวิตวัยรุ่นวัยทำงาน by Arm ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ ขอบคุณครับ